ถ้าจะให้พูดถึงกระทรวงพาณิชย์ที่อยู่คู่กับคนไทยมากกว่า หนึ่งร้อยสี่ ปี คงต้องเริ่มจากสภาเผยแผ่พาณิชย์ที่มีมาตั้งแต่สงครามโลกครั้งที่หนึ่ง ปี สองพันสี่ร้อยหกสิบสาม พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ได้ทรงตั้งสภาเผยแผ่พาณิชย์และยกกรมพาณิชย์และสถิติพยากรณ์ขึ้นเป็นกระทรวงพาณิชย์ เป็นการวางรากฐานที่มั่นคงทำให้การค้าของไทยทั้งในและต่างประเทศขยายตัวอย่างกว้างขวาง ที่ตั้งเดิมของกระทรวงพาณิชย์ในยุคเริ่มต้นอยู่ที่ท่าเตียน ซึ่งในปัจจุบันตึกนี้ก็คือที่ตั้งของมิวเซียมสยามนั่นเองครับ และต่อมากระทรวงพาณิชย์ได้ย้ายไปริมแม่น้ำเจ้าพระยาใกล้สนามบินน้ำจังหวัดนนทบุรีในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด โดยมุ่งขับเคลื่อนเศรษฐกิจการค้าประเทศ ทั้งการกำหนดนโยบายการค้า ดูแลการค้าภายในประเทศ และส่งเสริมการค้าในต่างประเทศมาจนถึงปัจจุบัน แล้วกระทรวงพาณิชย์ทำอะไรบ้าง มา เดี๋ยวผมจะพาไปดูครับ กลุ่มภารกิจในประเทศ กรมการค้าภายใน กรมพัฒนาธุรกิจการค้า กรมทรัพย์สินทางปัญญา กลุ่มภารกิจต่างประเทศ กรมเจรจาการค้าระหว่างประเทศ กรมการค้าต่างประเทศ กรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศ นอกจากนี้ยังมีการดำเนินการภายใต้กลุ่มภารกิจพัฒนายุทธศาสตร์ข้อมูลการค้า สำนักงานปลัดกระทรวงพาณิชย์ สำนักงานนโยบายและยุทธศาสตร์การค้า รัฐวิสาหกิจและองค์การมหาชน แล้วกระทรวงพาณิชย์ดำเนินงานภายใต้นโยบายรัฐบาลอย่างไรบ้าง จากนโยบายของรัฐบาล นายกแพทองธารชินวัตร ด้านการลดรายจ่าย เพิ่มรายได้ และขยายโอกาส กระทรวงพาณิชย์พร้อมรับไม้ต่อด้วยการนำนโยบายมาต่อยอด ลดรายจ่าย เพิ่มรายได้ ขยายโอกาส ทุกหน่วยงานของกระทรวงพาณิชย์ พร้อมที่จะขับเคลื่อนเศรษฐกิจไทย ผ่านมาตรการ Moc Plus และทั้งหมดนี้คือบทบาทสำคัญของกระทรวงพาณิชย์ เราพร้อมที่จะช่วยเหลือส่งเสริมผู้ประกอบการไทย และมุ่งมั่นพัฒนาเศรษฐกิจการค้าไทยให้เข้มแข็ง เป็นธรรม และเติบโตอย่างยั่งยืน